ขออนุญาตถามคำถามคุณแม่นะคะว่าลืมลมระหว่างทำงาน ต้องทำยังไง
จริงๆระหว่างทำงานมันต้องลืมลมอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เรากำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นก็คือหมายถึงว่า ส่วนใหญ่เราจะมักจะเข้าใจว่าเราจะต้องระลึกรู้ลมในระหว่างทำงานซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันจะต้องมี การปฏิบัติเป็นลักษณะจิตอธิษฐานการงานหรือว่ากายคตาสติเพราะว่า ถ้าเรามัวแต่ไประลึกถึงลมมันก็จะกลายเป็นว่างานหรือสิ่งที่เราทำมันผิดพลาด มันจะไม่ได้งานในสิ่งที่ทำแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าการ ลมมันคือสิ่งที่เราต้องระลึกรู้มันก็ใช่แหละถ้าเราลักษณะทำในลักษณะเป็นรูปแบบนะคะแต่ว่า ถ้าเราทำในลักษณะของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างพระสูตรที่บอกว่า ลมคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นั่นก็แปลว่ากายคตาสติจริงๆมันไม่ใช่แค่ลมหายใจนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายการเดินยืนนั่งนอนถ้าเรามีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำนั่นก็คือว่าเราอยู่กับกายแล้วเพราะฉะนั้นการโฟกัสในสิ่งที่เราทำ ในกิจการงานที่เราทำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถ้ามีความคิดที่มันเป็นความคิดแทรกระหว่างการทำงานนะเราพยายามละแล้วก็โฟกัสเฉพาะจุดที่เราทำอันนี้ก็คือกายคตาสติและ มันก็เป็นความรู้สึกเดียวกับการรู้ลมหายใจเหมือนกัน อันนี้คือวิธีการนำไปใช้ไม่ใช่แบบ เราไปคอยระลึกรู้ลมตลอดเวลานั่นก็ไปเป็นว่ามันไปทำให้เราไม่ต่อเนื่องในการทำงานในชีวิตประจำวันอะอย่างสมมติว่าเราขับรถอยู่เราจะไปมัวระลึกรู้ลมหายใจ ในระหว่างที่เราขับรถอยู่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่ได้ระแวดระวังภัยระหว่างที่มีรถวิ่งไปวิ่งมามันคือมันต้องอยู่กับปัจจุบันขณะณเวลานั้นๆกับการกระทำนั้นๆโดยที่ถ้ามีความคิดแทรกเข้ามาเราก็ทิ้งความคิดแทรกพวกนั้น ตัวนี้เนี่ยก็คือการเดินมรรคจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ